โอเคได้แล้วนะคะ ผสมกับน้ำซาวข้าวเลยเร่งสีสันให้สวยงามสดใสได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาบำรุงต้นบอนสีนะคะ พร้อมกับวิธีการเพิ่มสีสันให้สดใสสวยงามตลอดเลยนะคะ ด้วยกาแฟค่ะคุณผู้ชม ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะคุณผู้ชม ไม่ว่ามือเก่ามือใหม่ทำได้เลยค่ะทำให้เขาแตกยอดแตกใบนะคะ กอใหญ่หลอดใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ พร้อมกับสีเข้มโดนใจเลยค่ะ วิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ก็จะมีกาแฟนะคะ ที อิน วัน หนึ่งซองค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ คุณผู้ชม หรือจะเป็นกาแฟดำก็ได้นะคะ หนึ่ง ใช้ เอ่อ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเป็นกาแฟดำนะคะ น้ำซาวข้าวค่ะ หนึ่งถึงสอง ลิตรค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมเก็บได้มากก็ใช้มาก น้อยก็ใช้น้อยตามจำนวนนะคะ แล้วก็น้ำห้าลิตรนะคะ นี่แม่จิ๋มเตรียมใส่ถังแล้วเรียบร้อยค่ะ มาดูวิธีการทำเลยนะคะ เรามาละลายกาแฟกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เขา เอ่อ ละลายในน้ำเปล่าๆได้นะคะ ไม่ต้องเป็นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนนะคะ แม่จิ๋มจะละลายในเอาน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวคุณผู้ชมจะใช้เป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวกล้องได้หมดเลยนะคะ ในกาแฟเขาจะมี เอ่อ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะคะ เร่งดอก เร่งผล เร่งสีสันให้สดใสสวยงามค่ะ ถ้าใช้กับไม้ดอกนี่จะดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม มาละลายกาแฟก่อนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ราดรดลงดินเนี่ย <laughs> ขอโทษค่ะ กระเด็นเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเราราดรดลงดินเนี่ยค่ะ เขาจะช่วยปรับสภาพดินนะคะ ทำให้ดินร่วนซุย ทำให้ดินดีค่ะ คุณผู้ชมดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกากกาแฟก็ใช้ได้นะคะ คนเลยค่ะ โอเคได้แล้วนะคะ ผสมกับน้ำซาวข้าวเลย ที่สำคัญนะคะ กาแฟค่ะ ช่วยขับไล่หนอนแมลงต่างๆได้ด้วยนะคะ แล้วนะคะ เทลงในน้ำที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ นี่แม่จิ๋มเตรียมไว้ห้าลิตร เทลงไปเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีต้นบอนสีหรือว่าต้นไม้ที่ต้องการเร่งการเจริญเติบโตนะคะ น้อยๆ คุณผู้ชมก็ผสมน้อยๆก็ได้นะคะ ใช้กาแฟสักครึ่งซองนะคะ เอ่อ น้ำมากกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้ สูตรสามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปบำรุงเร่งสีแล้วก็ทำให้บอนสีของเราแตกยอดแตกกอกันเลยค่ะ นี่จะเป็น เอ่อ ตะละแม่กุสุมานะคะ คุณผู้ชมแม่จิ๋มปลูกลงดินค่ะ ก็จะมาใช้สูตรนี้นะคะ เร่งสีสันให้เขาสวยงามเข้ม แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตแตกหน่อนะคะ หนึ่งแก้วนะคะ ลดเลยเนี่ยค่ะ และนี่จะเป็นบัวแดงค่ะ คุณผู้ชมดูสีเขาสิคะ สวยสดใสมากเลยนะคะ นี่แม่จิ๋มเพิ่งจะแยกมานะคะ ได้ไม่นานนะคะ คุณผู้ชมก็มาเร่งการเจริญเติบโตนะคะ เพราะว่าในน้ำซาวข้าวนะคะ เขาจะทำให้ เอ่อ พืชทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะ เจริญเติบโตได้ดีค่ะ เพราะว่าในน้ำซาวข้าวนะคะ เขาจะมีแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี แล้วก็ธาตุเหล็กนะคะ คุณผู้ชม ทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงค่ะ โตเร็วแตกหน่อแตกยอดไวนั่นเองนะคะ กาแฟก็ไปช่วยเร่งสีสันให้เขาสวยสดแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมควรใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้เป็นแบบว่าน้ำเปล่าได้เลยนะคะ ฮกหลงค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ อันนี้เป็นหลอดใหม่นะคะ เพิ่งบานนะคะ เนี่ยเพิ่งคลี่ออกมานะคะ สีกำลังจะเข้มค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ใบใหม่ค่ะ เริ่มที่จะโผล่ออกมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้นะคะ เร่งการเจริญเติบโตพร้อมกับเร่งสีสันให้สวยงามสดใสได้เลยค่ะ ใช้กับไม้อื่นได้ไหมคะ ได้เช่นกันค่ะ ไม้มงคลนะคะ ลดได้ค่ะ นกกระทาค่ะ คุณผู้ชม หูใบใหญ่มากๆเลยนะคะ เร่งสีสันให้สดใสนะคะ สีเข้ม ลดเลยค่ะ คุณผู้ชมควรที่จะใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ และนี่สีอุสาค่ะ เขาจะคล้ายกันมากเลยนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าลายจุดเขาจะคนละสีนะคะ นี่จะเป็นสีชมพูค่ะ ลดเลยค่ะ อีเหนาค่ะ ต้นเล็กนะคะ สีกำลังที่จะขึ้นแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เราก็ใช้สูตรนี้บำรุงได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมควรที่จะวางไว้นะคะ ในที่มีแดดส่องถึงลำไรค่ะ ไม่ควรที่จะวางไว้ในที่แดดจัดนะคะ เพราะว่าถ้าแดดจัดมากๆนะคะ ใบเขาจะไหม้ได้นะคะ ให้โดนแดดสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขาจะเพิ่มสีสันนะคะ โดยธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะฮกหลงค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้สีนะคะกำลังจะออกค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นใบใหม่นะคะ ที่เพิ่งโผล่ออกมาแล้วก็เพิ่งบานค่ะเนี่ยค่ะ ใบเล็กยังเขียวอยู่นะคะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้เร่งสีได้เลยค่ะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้เร่งสีได้เลยนะคะ ลดเลย หนึ่งถึงสองแก้วก็ลดลงไปเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นความแตกต่างนะคะ แล้วแต่ต้นแล้วแต่สภาพแวดล้อมที่เราตั้งเขาไว้นะคะ ถ้าวางไว้ในแดด ถ้าเราวางไว้ในที่มีแดดส่องถึงนะคะ สีเขาก็จะเห็นชัดขึ้นค่ะ อันนี้แม่จิ๋มวางไว้ที่ร่มเนาะ สีเขาก็จะออกน้อยหน่อยนะคะ เจ้ากุ้งไกเซอร์นะคะ เนี่ยเขามีใบใหม่หลอดใหม่ออกมาแล้วนะคะ เนี่ย นี่ก็กำลังแตกอีกค่ะเนี่ย แตกเร็วมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ มือใหม่ทำตามได้เลยค่ะ ช้างเผือกใบบัวค่ะ คุณผู้ชมดูสีเขากำลังเข้มนะคะ นี่เป็นใบใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูกระดูกว้าว สวยงามมากนะคะ ตอนนี้กำลังจะแตกกอเป็นพุ่มแล้วค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เพิ่งจะย้ายกระถางมาใหม่เหมือนกันนะคะ บำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ต้นเขาแข็งแรงนะคะ เร่งการแตกกอแตกยอดแตกใบ เร่งสีสันโดยธรรมชาตินะคะ เนี่ย คุณผู้ชมนำวิธีนี้ไปทำใช้ได้เลยค่ะ เป็นการบำรุงแบบง่ายๆนะคะ สวยดลใจสีเข้มทันใจเลยค่ะ ทำใช้เลยค่ะคุณผู้ชมดีมากๆเลยนะคะสำหรับกาแฟค่ะช่วยเร่งการแตกยอดแตกใบแล้วนะคะให้เป็นพุ่มสวยค่ะสีก็ยังสดใสสวยงามตลอดด้วยนะคะและที่สำคัญยังปรับปรุงดินนะคะทำให้ดินดีร่วนซุยด้วยค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะและก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ